รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสารรับมอบอุปกรณ์และเครื่องมือสร้างสรรค์งานจากอดีตผู้บังคับบัญชาในโอกาสเปิดชมรมการประดิษฐ์ของกรมการทหารสื่อสารค่ะ ที่กรมการทหารสื่อสารพันเอกผจงเจตมีปิ่นรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสารผู้แทนเจ้ากรมการทหารสื่อสารเปิดชมรมการประดิษฐ์พร้อมรับมอบอุปกรณ์ต่างๆที่จำหน่ายและได้ปลดประจำการไปแล้วซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่อดีตผู้บังคับบัญชาได้ประดิษฐ์ไว้ใช้ในกิจการของกรมการทหารสื่อสารประกอบด้วยกล้องตรวจการทางอากาศระบบพลังงานทดแทนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าระบบรักษาความปลอดภัยตรวจจับด้วยแสงอินฟราเรดเครื่องมือสื่อสารต่างๆทั้งโทรศัพท์และวิทยุซึ่งอดีตผู้บังคับบัญชาได้มอบให้ไว้โดยมีกำลังพลของกรมการทหารสื่อสารที่มีความรู้ความสามารถจากหน่วยต่างๆมารวมกลุ่มกันโดยจัดตั้งเป็นชมรมการประดิษฐ์เพื่อนำอุปกรณ์ที่ได้รับมอบมาผสมผสานสร้างเป็นผลงานด้วยแนวคิดใหม่ในแนวคิดริเริ่มสร้างความแตกต่างตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการให้กำลังพลของกองทัพบกเดินหน้าพัฒนาด้วยความคิดที่หลากหลายนำไปสู่กองทัพที่ทันสมัยเพื่อรองรับประเทศเข้าสู่สมาคมอาเซียนค่ะ
ค่ะไปต่อ